ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มาเล่นสงกรานต์อีกวันนะครับ <laughs> สงกรานต์ปีนี้ผมไม่ได้ไปไหนหรอกครับ เที่ยวก็ไม่ได้ไปเที่ยว ผม อยู่ที่ลำดวนนี่แหละครับลำดวนก็ ประมาณเล่นพาเรามาเล่นประมาณสองวัน แล้วก็อยู่บ้านนะครับ เพราะไม่ได้ออกไม่อยากออกไปไหนอ่ะ มัน อากาศมันร้อนด้วยครับ มันไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะเที่ยวตลอด แล้วก็กินอยู่บ้านดีกว่าครับ ขนาดกินอยู่บ้านยังหมดเยอะเลย ออกไปข้างนอก ผมว่าไม่เหลือ ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่ ออกไปไหนไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจย่ำแย่นะ ไม่ค่อยมีตังค์ครับ อ๋อ กินแค่พอเหมาะพอควรครับ เหล้าขาว ช่วงสองวันแรกนี่จัดหนักเลยครับเหล้าน้อยกับผมเลย โอ้ เต็มที่เลยอ่ะ ได้อะไร
ได้ของโปรดพี่เหรอ
ได้กาวร้อนอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอาไปติดเลย
เท่านี้แล้วนี่ หลุดแล้ว เบียงทอง
หันหรอ หันแล้ว
เอาตังค์คืนเลย เก็บเงียบเลย
เดี๋ยวเอาให้ไปซื้อเอาจะเอาไปซื้อข้าวสารก่อน ทะเบียนรถนะ ฝนตกวันนี้ได้จับอึ่งแน่นอน
ไปไปไป ไปเลยไป ฝนตกนะครับช่ำเลย ช่วงนี้รถไถก็ ออกล่าแล้วครับ
เย็นแฮะ
ออกล่าฝน อยู่บ้านตกหนักเลยนะครับ น้ำท่วมเลยตรงเนี้ย
กินไปจองอึ่ง
อึ่งในจะมาออก
ออกเพราะมันร้อนมานานแล้ว
เป็นอึ่งบ่รู้ ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูเลยครับไม่มี อะไรให้ถ่ายเลย
สู้ๆไป ชีวิต ถ้าไม่สิ้น ถ้าไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป พูดถึงเธออยู่คนเดียวเนี่ย
อ้าวเขาทำอะไร
ตกป่าเลย
ตกปลาอะไรตอนนี้
วันนี้จะ
อยู่นี่ไม่ตกครับ หยุดแล้วครับ
เอ้า บ่าวนุ้ย
ยังไม่โน้น
รู้ได้ไงว่ายังไม่รู้
โอ้ ตกอยู่โน่นนะ
อันตกตกมาทีหนึ่งหญ้าอันทุ่งนาเขียวเลยเนาะ
เกี่ยวเลยขอให้แต่มีน้ำเอง อู้น้ำขังเลยตัวนั้น อ๋อตกแรงกันตัว
ว่าจะไปตอนพี่อันพี่ชุมจะเอาลังมาให้วันวันไหนจะเอาใส่บีบีขวดเบียร์ ที่บอกเอาไว้
อ้าวไม่ตกแล้วครับเงียบกริบ
พี่จะเอาไปใส่อะไร
ใส่ เครื่องอะไร บ้านจะรวยเรียงแล้ว อ๋อตอนออกไปฝนตกหนักเลยนะ อันนี้โล่งเลยครับไม่รู้หายไปไหน
กี่เกี่ยวเลยพี่บอก เขาเกี่ยวครึ่งเดียวเองเหรอ
เกี่ยวข้าว
นาปัง
มีข้าวไหมเนี่ย
ไม่เอาเหมือนกัน
ฮะ
เอานาปังกี่ก็ทำให้ได้แต่งัวกี่ได้กินเนาะ
รถเล็กเกี่ยวนั่นนี่
เอานาปังโลสิบสองบาทเนี่ย
ทำไมมืดแท้ โอ้ย
พรุ่งนี้เพียวว่าจะ เขาเออจะเขาหวานปลาได้จะไปหาซื้อปลากับตะเพียน พาลูก จะทำปลาส้มไปขายอย่างน้อยก็ได้ขาย เฉย
เมื่อกี้มีต้นยูคาหักอยู่
เขาออก
ตรงถนนนี่เลย ผมไม่ได้เอาออกนะครับฟ้ามร้องด้วยผมเสียว ขับขึ้นเลย
เดี๋ยวกลัวแต่โล่มันสะบัดอ่ะ
จะบาดเรา
เดี๋ยวได้เงิน เดี๋ยวทำทำพาสปอร์ตปีหน้าสงกรานต์เราไปทำคลิป ยูทูบ ยูทูบที่ลาวเพื่อจะได้เงินมา
เนี่ย ต้นนี้แหละผมขับขึ้นเลย
ทำให้ลูกด้วย ลูกไปด้วย ไปทำ ยูทูบ ที่อื่นที่นู่น หารายได้ อยู่บ้านได้สงกรานต์ก็จะมีรายได้อะไรเห็นไหมมีอะไรในคลิปก็ไม่ค่อยมีคนดู
คิดง่าย
เอาไปถ่าย
ไปยาก
ไปถ่ายอยู่นู่น ทำคลิปทำอะไร
รถใคร
นั่งรถนั่งรถตุ๊กนั่งรถโดยสารไปเอา ไม่งั้นก็จอดรถหน้างาน
เชฟใคร โอ้ลมจน ใบนี้ร่วงเลยอ๋อ
พี่ นกอะไรเนี่ย
นกกระปูด
ที่เขาเรียกนกกระปูที่ลาวเขาเรียกนกกระปืน
นก
<laughs> นกกระปืด
อินกกระปืด
เอ้ามันร้อง
นกอะไรนกกระปืด
มันร้องนกกระปืด
อืม
ที่ว่าที่ว่าลาว
ถึงบ้านแล้ว มาถึงแล้วแห้งเลย
ที่นี่เขาเรียก นกกระปูด นกอะไรนกกระปูด
อ๋อ
คอยดูนะคืนนี้ไฟตรงนี้นกอันอึ่งมันจะออกตรงนี้แหละ เออพี่ตื่นรถจอดลมไม่ได้บอก
จอดล็อกตัวนี้
มะม่วงตกซะเด้อจะบอกให้ ลูกใหญ่ด้วย
บ้านนะครับ
จะติด